เเะเะะะตตุมป้ปห,มหรือมันดูข้าวแฉะวะสวัสดีค่ะไซคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนดราหรือว่าน้องนี้อีกแล้วจ้า เนื่องด้วยในนะนับไปเดินเล่นที่เพาบายมาแล้วก็เจอตัวนี้คือดนนรู้สึกมหัศจรรย์ใจจริงๆเขาออกมานานแล้วแต่คือฉันนะับเพิ่งรู้เพิ่งเห็นเพิ่งพบเพิ่งเจอแล้วก็คุณแบร์นะคะบริษัทแบร์เห็นเนี่ยว่าน้องแนนรีวิวแล้วเราอ,อยากให้รีวิวรุ่นอื่นอีกก็สามารถเรียกได้นะคะจ้างได้เหมือนกันคะ่ะ อ่าคือเนี่ยซื้อมาเองเห็นปะป้ายแปะไว้เลยเนี่ยที่ power by u ขอพูดเลยมาๆาเดี๋ยวเรามาลองกันว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะคะเจ้าตัวเนี้ยน้องคือปิ่นโตอุ่นหุงนึ่งอุ่นหุงตุ่นต้มนึ่งอ่ะห้าอย่างไปเลยค่ะคุณพี่ฉันน่ะนะก็ไม่รู้หรอกว่าวิธีการทำมันทำ,ทำ,ทำยังไงเพราะฉันซื้อมาฉันก็ไม่รู้อันนี้คือถ้วยตวอันนี้คือ ดีไม่ได้เลยอะอาปาเอาจนีนี่คือเพิ่งแกะคือซื้อมาย,ยังไม่ได้แกะเลยนะนี่เพิ่งแกะพร้อมๆกันเรื่องของเรื่องมาเกิดขึ้นที่ว่าคุณเคยประสบการณ์นี้ไหมเสื้อหารมาแล้วอยากอุ่นพออุ่นมาห้านาทีอะผ่านไปอีกห้านาทีอะก็คือแข็งเป็นก้อนหินเลยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วนะคะเราเลยต้องมีเครื่องนี้ค่ะปีนโตโอุ่นนั่นแต่น่าใาแบบนี้อ่ะเปิดมา อ๋ออันนี้เป็นหมอ้อ่าดอย่างนี้สองช่องและนี้ก็เป็นเหมือนที่วางไข่ที่แนนดูรูปมานะ่ะเขาบอกให้ไว้วางไข่อย่างนี้เอ้อีกอันนึงก็จะเป็นแบบเหมือนนี่เป็นหนึ่งช่องยาวแบบนี้นะจ๊ะ คือเขาบอกว่าก็สามารถโดนน้าได้เลยเพราะว่าตรงเนี้ยเราต้องเทน้ําลงไปในนี้ด้วยนี่จ้ะเขาจะมีคําว่า max อยู่ก็คือเติมน้ําให้ถึงขีดคําว่า max นะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้อะแล้วก็คู่มือก็เป็นภาษาไทยนะ่รารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กู๋ราคาแน่นซือตอนมีโปรแบบโปรของเพื่อใบอีกทีนึงเนาะเขาก็จะลดแล้วลดอีกเอานูน่นแต้มเอานูน่นลดนู่นเนี่ยคือหนัซื้อมาอันนี้ประมาณแบบ800กว่าบาทอะไปซื้อขุมอะมา ก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด11อย่างนะคะมานับก่อน1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 11่ห้าหเอยู่นี่กปุ่มนี้นับเป็น11โอเคเริ่มเริ่มเริ่มเราก็จะต้องเติมน้ำลงไปในนี้ก่อนนะคะให้มันถึงขีดแม็กซ์ Next. เอาจริงนะถ้ามันเละอ่ะเราก็เละไปพร้อมๆกันเพราะนี่คือครั้งแรกเหมือนกันได้ได้ของมาโอเคปิมปิมเฮ้หรือว่ามันใส่เยอะเกินไปวะเทน้ำ เทน้ำถึงคำว่าแม็กเนาะอ่าแล้วเราก็เอาอีอันนี้นะคะเขาบอกว่าทำมาจากสแตนเลสนะคะที่นั่นแล้วก็คือว่าไม่มีสารอันตรายปนเปื้อนลงไปอยู่เวลาเราทำอาหารแน่นอน <c oughs> ก็ใส่ลงไปวางไปอย่างนี้ <c oughs> น้องก็จะได้แบบนี้ค่ะมาเราก็ต้องเทลงไปในนี้นะคะ <c oughs> ก็นี่คือถ้วยไว้ตวงข้าวหนึ่งถ้วยเท่านั้นเทลงไป <c oughs> เยอะอยู่นะส <c oughs> <c oughs> าวข้าวก่อน เละอุ้ยน้ำฟ้าเละเตะตุ้มเปะไปหมดเทน้ำทิ้งก่อนหนึ่งเขาบอกว่าเอาหนึ่งข้อแต่ว่าถ้าเกิดฉันหนึ่งข้อมันคงจะแบบแฉะฉันกะเอาลการจากการเป็นลูกแม่ครัวของฉันมาเท่านี้รับกันอ่ะจัดเรียงแล้วจัดเรียงแล้วไปต่อนะคะ ขั้นที่2ก็คือปิดฝาอานนี้แล้วก็อาน้องไข่ไว้อย่างนี้ได้เพราะอะไรมันก็คือเหมือนการนึน่งไข่ไปด้วยหรือว่าเราจะเอาน้องไส้สอกไส้สอกอมาวางอยู่ตรงนี้วางข้างๆกันอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้น้องแนนนะคะก็จะนึ่งไส้กรอกแล้วก็อุ่นต้ยมยำไปพร้อมๆกันค่ะเราก็จะเอาไส้กรอกกับน,น้องไข่ออกก่อนแล้วก็เอาถ้วยนี้มาเทต้ตมยำก้อนเราก็เทไปเลยจ้า นน่น้าอีสุดๆต้มยำไก่และก็เอาไส้กรอกใส่ลงไปนะคะ3ามอันพร้อมกับไข่หนึ่งฟองคือจริงๆแล้วว่าไข่มันจะต้องวางในตำแหน่งที่แนนบอกอะแต่คือแนนไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไว้ตรงเนี้ยน้องอาจจะเป็นเหมือนฟิลเหมือนไข่มะตูมหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะลองดูแล้วก็เาฝาปิดแต่ด้วยความที่ฝาเขาจะเป็นขาจะเป็นขาจะเป็นสุญญากาศนะคะฮะ ไข่ดาวทุกคนโอเคอ่ะแต่แงี้แล้วก็ปิดฝาเสร็จแล้วก็ให้เอาน้องวางอย่างนี้แล้วก็ <c oughs> วิ้นนั่นแหละพอได้แน่นแน่นเอียดแน่นเฟรดมาปิดฝาพร้อมทำปิ่นโตของฉันเสียปักก่อน <c oughs> อยังไม่เสียปากเลย อืมไฟแดงขึ้นไหมรอครึ่งชั่วโมงนี่ไฟแดงขึ้นแล้วเอาละค่ะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในน้องอะเป็นยังไงสุกหรือยังหรือว่าอุ้ยไม่รู้ว่ะลุ้น่ะมามามา,มาแกะก่อนอ๋อเฮ้ยกิ่นข้าวหอมมาก หรือยังไม่เสร็จอ่ะคือมันมีเสียงน้ำเดือดตลอดเวลาเลยอ่ะกดหยุดก่อนกดหยุดก่อนอุ้ยข้าวสวยมากเฮ้ยว้าวนะคุณมีแล้วเนี่ยทุกคนดีจริงไม่จบตาข้าวนุ่มมากเฮ้ยอร่อย อร่อยอร่อยเลยแล้วเปิดไงนะ่ะเออโอ้ยโอ้ยร้อนอ่าแบบนี้ก็เมื่อกี้คือน้องแนนน่ะแกะแล้วน้ำมันก็เลยไหลผ่านไปอีกช่องหนึ่งเลยนะคะฉันอยากชิมไม่ไหวแล้ว <c oughs> ต้มยำ <c oughs> ทุกคนคือร้อนเหมือนออกมาจากหม้อหืมแล้วไข่ดาว ไข่ดาวเปียกของเราสุกนะคะสุกข,ของจริงไม่อิงออนอร m, ่อยคืออร่อยืดีอ่ะนี่ได้กรอกอับไข่ของเราดเบียหืมอร่อยอร่อยอร่อยเลยอยดีแก ฉันว่าอุปกรณ์นี้คืออะไรวะเหมาะกับแกมากเพราะแกอ่ะชื่นชอบในการกินทุกอย่างร้อนฉันว่าอันนี้เหมาะกับแกมากอ่ะให้ชิมที่แกว่าอันนี้มันคืออะไรนะข้าวฉันไม่ใช่เครื่องนะเครื่องคือปิ่นโตอุ่นอุ่นหอมเอ้ยอุ่นต้มอุ่นหุงตุ๋นต้มนึ่งอุ่นหุงตุ๋นต้มนึ่งเออจะเป็นไงข้าวแกบอกว่าข้าวอันชันอันนี้ไม่อร่อยเป็นไงเอออันนี้อุ่นในนี้อร่อยเลยอร่อยนิ่มเลยอ่ะอุ้ยเดอะเบสนี่แล้วแกชิม ต้มยำไข่ดาวต้มยำหมอจริงๆฉันจะทําไข่ต้มแต่ว่าไข่แตกก็เลยเอาฟอกอันนั้นออกแล้วก็เป็นไข่ดาวไปเลยอาเลยวะไข่ดาวไม่เห็นจะื้อฉันต้องว้าวใช่ไหมไม่ใช่คือมันควรจะว้าวเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมาในกล่องนี้อันนี้เสร็จในกล่องเดียวเลยเหรอมันเสร็จในกล่องเดียวแกก็ต้องว้าวแล้วแล้วก็กล่องเนี้คือแบบเป็นปิ่นโตที่สามารถพกพาไปได้นี่ เดินดึงปักออกอย่างนี้ใช่ปะ่ะแล้วก็ฮิวหน้องไปได้ทุกที่ทุกแห่งหนแกออกกองทุกวันแกไปต่างจังหวัดห้องว่าเแกกินข้าวาบนรถหรืออะไรอ่ะแกต้องการความร้อนวันนี้เราหาแมคโครเวสไม่ได้อันนี้เหมือนเป็นแบบพกพาได้ดไเลยอพกพาไปตลอดหรือว่าบางทีอ่ะแกแบบไปไปตามปั๊มหรือไปไหนไปสักที่แล้วแกบอกฉันต้องการอุ่นเดี๋ยวนี้ฉันแบบอยากกินแกเดินไปเสียบปลั๊กโต๊ะอุ่นได้เลยดีเลยแกบอกข้าวหมดหุงข้าวแป๊บนี่หุงได้เลยเท่าไหร่ ฉันซื้อมา800บาทเพราะว่า oh? ใช้แต้มรถราคาเต็มถ้าจำไม่ผิดอะ่ะน่าจะประมาณ1,100มั้งคะประมาณเนี้ยแหละพันต้นๆ mm hmm. น,นะทุกคนแต่อะไรรู้ปะเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องไปอยู่บนรถไปต่างจังหวัดออกกองทำงานออฟฟิศอ่ะเ mm hmm. พราะอะไรเพราะตอนเนี้ยออฟฟิศเรายังไม่มีหม้อหุงข้าวเราก็ใช้มีหุงให้พนักงานกิน mm hmm. จริงแล้วก็เรายังไม่มีไมโครเวฟนะคะเราก็ใช้อน,นี้ในการอุ่นอ่ะ mm hmm. เห็นไหมล่ะเกิดประโยชน์เนี่ยฉันอยากให้แก ชดชดน้ำซุปนี้มากเลยอะร้อนเหรออ่ะร้อนไหมล่ะโอ้ร้อนเลยอะเห็นไหมเห็นไหมล่ะแล้วมันร้อนอยู่นานไม่ร้อเล่นเออดีเห็นไหมอ่ะอ่ะซือไม่อันหนึ่งก็คืออันนี้เดี๋ยวจะมาตั้งไว้ที่ออฟฟิศนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้องแนงขอคอนเฟิร์มเลยว่าดีเยี่ยมคุ้มค oui> ่าคุ้มราคาอันนี้นะคะเออถ้าเกิดพี่แบร์เออมองเห็นอยู่เนาะพี่แบร์ก็สามารถจ้างได้นะคะอ่ะเอาไว้ว่าใครอยากลองเล่นของปิ่นโตอุ่นอาหารได้นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เนาะจริงๆนั้นไม่แน่ใจว่าเขามีขายที่ไหนบ้างแต่นั้ยซื้อมาจาก power by นะคะไงวันนี้ได้ขอตัวลาไปกินให้หมดก่อนนะคะไปแล้วบ๊ายบายอุ่นหงตุงตมนึงเอ๊ะพูดว่าไงนะอุ่นหงตุงตมนึอุ่นหงตุงต้อุ่นหงตุงต้มนึงอุ่นหงตุงตมนึ่งอุ่นหงตุงต้มนึงอ่ะไม่เป็นคำละไปแล้วบ๊ายบายมา